สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาต เล่าเรื่องที่เป็นนอกเรื่อง ที่ผม เคยบรรยายมาทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องของ พุทธศิลป์ และประวัติ ของ พระพุทธรูปบูชา พระเครื่อง และเครื่องรางของขลัง วันนี้ขอนอกเรื่องมาเล่าเรื่อง ซึ่ง เกี่ยวข้องบ้างทางพุทธศาสนา แต่ก็เป็นเรื่องที่ มีคำถามมากมาย ซึ่งวันนี้จะยกตัวอย่างชีวิต ชีวิตหนึ่งของ เด็กสาว ชาวไทยคนหนึ่ง มีชื่อเล่นเรียกว่าน้องอิ๊ง ชื่อจริงของเธอก็คือวนัสนาวิเศษกุล เป็นเด็ก สาว ไทยแท้ ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ขณะนี้เธออายุได้สิบหกปี ผมได้ติดตามดูข่าว ที่เกี่ยวข้องกับน้องอิ๊งมาตลอด จากสื่อหลายๆแขนง ทั้งไทยและจีน ก็เกิดข้อสงสัยในใจ หลายประการ ซึ่งวันนี้จะมา เรียนข้อสงสัยในใจ ให้ท่านกรุณาช่วยกันคิด ความสงสัยนั้น ซึ่งความสงสัยนั้นของท่านอาจจะเหมือนกับของผมก็ได้ หรืออาจจะแตกต่างกันก็ได้ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่น่าที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็ขออภัยที่ต้องนอกเรื่อง ไปบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องที่ น่าคิด สำหรับ เรา ที่เป็นพุทธศาสนิกชน เรื่องใหญ่ใจความของเรื่องนี้ก็คือ อดีตชาติ กับชาติหน้านั้นมีจริงหรือไม่ ความเห็นส่วนตัวของผมตั้งแต่ไหนแต่ไรมาคิดว่าคนตาคนเราเมื่อตายแล้วก็คือศูนย์ อดีตชาติและชาติหน้า ไม่น่าจะมี แต่เมื่อมา ดูประวัติของน้องอิง ก็ทำให้รู้สึกสับสน นะ ท่านที่ยังไม่เคยได้ยินประวัติของน้องอิง ผมก็จะขอเล่าอย่างย่นย่อ จาก การที่ สื่อมวลชน ในจีน ได้ประโคมข่าวเรื่องน้องอิง แล้วก็มี นักวิเคราะห์ ได้เขียนบทความเกี่ยวกับน้องอิง ท่านผู้นั้นก็คือ จองกวักมิน ได้เขียนบทความสัญญาเก่าของน้องอิง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปีที่แล้วนี่เอง จองกว้างมิน ได้เขียนไว้ว่า ในทางพุทธศาสนามีความเชื่อในเรื่องสังสารวัฏหรือวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อสิ้นจากชาตินี้ต้องไปจุติในชาติต่อไป ตราบเท่าที่ยังไปไม่ถึงนิพพาน ส่วนจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่กรรมที่สร้างไว้ นี่เป็นการเริ่มต้นของ บทความของจางกว้างหมิ่นจองกว้างหมิ่น น้องอิงคือเติ้งลี่จิน กลับชาติมาเกิด ผมขอเสริมตรงนี้เล็กน้อยว่า ท่านที่ ไม่รู้จักเติ้งลี่จินก็ ผมก็ขอ กล่าวถึงเธอสั้นๆว่าเติ้งลี่จินนั้นเป็น นักร้องสาว เมื่อสมัย หกสิบปีที่ผ่านมาได้กระมัง หมายถึงที่เธอเกิดนะครับ แต่เธอมาเป็นนักร้องเมื่อ ประมาณสักสามสิบปี ที่ผ่านมาคงจะได้ สามสิบกว่าปี เธอเป็นนักร้องสาวที่มีเสียงดีมาก มีผลงานเพลงมากมาย เธอเกิดในแผ่นดินใหญ่แต่ได้ย้ายครอบครัวไปอยู่ ไต้หวัน สวรรค์ได้ให้เสียงที่ไพเราะ มากับเธอ จนสามารถกล่าวได้ว่า เติ้งลี่จิน เป็นนักร้องหญิงคนเดียวของโลก ที่ร้องเพลงแล้วมีคนฟังมากที่สุดในโลก จนมีคำกล่าวว่าชาวจีนนั้น ตอนกลางวันจะฟังเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งเป็นผู้นำในยุคนั้น แต่พอตกค่ำจะกลับมาฟังเติ้งน้อย คือเสียงเพลงจากเติ้งลี่จิน เธอมีอิทธิพลถึงขนาดนั้น แต่น่าเสียดายเธอมาเสียชีวิตที่ประเทศไทยนี่เอง เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาอีกสี่ปี น้องอิงก็ได้ลืมตาดูโลก เป็นครอบครัวชาวไทย ในจังหวัดกำแพงเพชรที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น แล้วก็มีพฤติกรรมหลายอย่างซึ่งจะเล่าให้ท่านฟังอย่างย่นย่อ ตามข้อเขียนของจองกว้างหมิ่น จองกวางหมิ่นได้เขียนต่อว่าน้องอิงคือเติ้งลี่จินกลับชาติมาเกิด ประโยคนี้หาได้กล่าวเกินเลยไม่ มนุษย์เวียนว่าย ตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ สังสารวัฏมานับชาติไม่ถ้วน บางคนเกิดมาสามารถระลึกชาติได้ จำและเล่าเหตุการณ์ในอดีตชาติได้เป็นฉากๆ ไม่ว่าจะพิสูจน์เข้มข้นอย่างไรก็ตอบได้หมด ซึ่งผู้เกี่ยวข้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง อันนี้ระลึกชาติได้ แบบเหมือนได้ผ่านต้นเหตุการณ์นั้นมาด้วยตัวเองหยกๆ ผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นๆมาด้วยตนเองหยกๆ แต่อีกอย่างเรียกว่าสัญญาเก่า คือในอดีตชาติได้ทำอะไรไว้ไม่สามารถจำและระลึกได้ แต่เมื่อใดได้พบกับเหตุการณ์เก่าๆที่อดีตชาติได้เคยทำไว้ จิตใต้สำนึกจะกระตุ้นให้เกิดความคุ้นเคย ซ้ำยังสามารถจำและกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ทั้งที่ไม่เคยเรียนรู้หรือทำอะไรมาก่อนเลย ดังเช่นเด็กไม่กี่ขวบสามารถสอบแพทย์ได้ ซึ่งศัพท์สมัยใหม่เรียกว่าอัจฉริยะ แต่ในทางพุทธศาสนาแล้วเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าสัญญาเก่า ฉะนั้นเรื่องราวของน้องอิงที่สามารถร้องเพลงของเติ้งลี่จินได้หลายชาติ ภาษาไม่ว่าภาษาจีนกลาง กวางตุ้ง ฮกเกี้ยน ญี่ปุ่น และอังกฤษ เพียงแค่ได้ทบทวนฟังสองสามครั้งเท่านั้นก็ร้องได้แล้ว เสียงร้องก็เหมือนกับ เหมือนยังกับแกะ สำร้ายการพูดการฟังภาษาจีนกลางอย่างคล่องแคล่วฉาดฉาน แม้คนที่เรียนภาษาจีนมาแล้วหลายปียังทำไม่ได้ นี่ถ้าไม่ใช่สัญญาเก่าแล้วมันคืออะไร เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้เขียน เคยคิดทะลุทะลวงไปไกลว่าเติ้งเสียชีวิตปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นับถึงปัจจุบัน ร่วม ยี่สิบ ปีล่วงมาแล้ว ในขณะที่น้องอิงอายุได้ สิบหก ปี ห่างวันเสีย ชีวิตและวันเกิด สี่ ปี เป็นไปได้ไหม ช่วง สี่ ปีนี้วิญญาณเติ้ง ลี่จินยังวนเวียนอยู่ ประจวบเหมาะมารดาของน้องอิงอาศัยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งอยู่ในภาคเหนือเช่นกัน ทั้งเคยอธิษฐานจิตอยากให้ลูกที่เกิดมาเป็นศิลปินนักร้อง เติ้งลี่จินอาจอาจจะผ่านมาในช่วงอธิษฐานจิตพอดี วิญญาณเลย ไหลลื่นเข้าท้องปฏิสนธิมาเป็นน้องอิง ซึ่งต่อไปภายหน้าคงต้องมีชื่อเสียงโด่งดัง เหมือนเติ้งลี่จินในชาติที่แล้วแน่นอน ก็เป็นบทความที่ผมตัดมาอย่างย่นย่อ ของนักเขียนชาวจีน หากท่าน เปิดไปที่ YouTube แล้วคีย์คำว่า น้องอิ๊ง เติ้งลี่จวิน ก็จะมีคลิปต่างๆ ทั้งที่เป็นการให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชน ในไทย และการให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชน ในจีนแผ่นดินใหญ่ และในจีนไต้หวัน รวมทั้งฮ่องกงด้วย ท่านก็จะทราบว่า ชีวิตของเด็กสาวคนนี้ น่า น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมาก ครับ และหากท่านได้ฟังเสียง เพลงที่เธอร้อง ไม่ว่าจะในเวที The Voice of China ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ต ทั้งในไทยและในจีน ปัจจุบันน้องอิงโด่งดังมาก ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ทุกคนเมื่อฟังเสียงเธอ ยอมรับว่า เหมือน กับ เติ้งลี่จวิน ไม่มีผิดเพี้ยน แม้กระทั่งอากัปกิริยา ในขณะการร้องเพลง รวมทั้งหน้าตา ในอายุที่ไล่เลี่ยกับเติ้งลี่จวินนั้น ก็คล้ายละไม้คล้ายกันอย่างที่ผม นำภาพนำภาพมาให้ท่านชม การจั่วหัว นะครับ ซ้ายมือเป็นภาพของเติ้งลี่จวิน เมื่ออายุประมาณ เกือบยี่สิบปี ที่เธอเข้าวงการมาใหม่ๆ ขวามือเป็นรูปของน้องอิง ซึ่งเธอไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาครับ หากเธอแต่งหน้าแต่งตาแล้วผอมกว่านี้สักหน่อย ก็จะคล้ายกันมาก ก็เป็นเรื่องบังเอิญในหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน ทั้งหมดนี้ทำให้ผมเกิดคำถามว่า หนึ่ง อดีตชาติและชาติหน้ามีจริงหรือ สอง หากอดีตชาติและชาติหน้าไม่มีจริง อย่างที่ผมเชื่อมาตลอด อาจจะเกิดจากศรัทธา ที่น้องอิงมีมีต่อเติ้งลี่จวิน ตั้งแต่เด็ก เพราะน้องอิงชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก เมื่อมาฟังเพลงของเติ้งลี่จวินทำให้เกิดศรัทธา แล้วเข้าใจเอาว่า ตัวเองนั้น สามารถ ร้องเพลงได้เหมือนเติ้งลี่จวิน ในเมื่อเธอ มีความสามารถ อาจจะเป็น เพราะสวรรค์ให้มา เหมือนหลายๆคน ซึ่งเป็นพรสวรรค์ เธอสามารถร้องเพลงของเติ้งลี่จวินได้ตั้งแต่อายุห้าหกขวบ เพียงแต่ฟังเทป ซึ่งคุณแม่ของเธอ ได้ไปฮ่องกงแล้วก็ซื้อมาฝาก เธอเปิดฟังเพียงสองสามครั้งก็ร้องได้ แล้วร้องได้อย่างถูกต้อง ในทุกๆเพลง ของเทป ม้วนนั้น อาจจะเจอเกิดจากความศรัทธา ความศรัทธาสร้างให้เกิดความสามารถเหนือธรรมชาติได้จริงหรือ อันนี้ก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่ง ซ้อนขึ้นมา จากคำถามแรก ครับ ผมก็คงจะไม่กล่าวอะไรยืดยาวมากกว่านี้ อยากจะให้ท่านติดตามไปชมคลิปต่างๆที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าเปิดไปที่ YouTube แล้วก็คีย์คำว่าน้องอิ๊ง เติ้งลี่จวิน จะมีคลิปมากมายให้ท่านเลือกชมได้ ท่านชมเสร็จแล้ว โปรดมาช่วยกันตอบคำถามที่ผม ตั้งไว้ด้วย ก็จะเป็นพระคุณยิ่ง ครับ วันนี้ก็ขอจบเรื่องนี้เพียงสั้นๆ เท่านี้แหละครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ